ครับสวัสดี
โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ครับที่แต่ต้องครับเป็น
เอฟ ซีทุกๆท่านทุกคน
กระบอกเสียงส่วนของไอ้
มามื้อนี้เฮามาเปลี่ยนบรรยากาศ
เรียกว่าเขมรเนาะเขมรพุ่มสรัก
มาม่วนๆกับรถแห่เนาะครับเนาะงานโดนตาหรือว่างานข้าวสากเขมรครับผม
ไม่แห่จ้าไม่แห่ต้นเงินจ้า ต้นเงิน บุญข้าวสากเขมรจ้า
ครับเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเฮามา
กำลังมวนพี่น้องไผอยากมวนให้มานี่ไผอยากก๊อปปี้ให้นี้เมื่อเพื่อนพอนะ
ไปกับรถแห่จังหวะมันๆกับเสียงเพลงอันเร้าใจ ครับไปเลยครับ
ไอ้อ่อนซ่อนทาเต้นสาวแหล่
เอาขบวนนำหน้าเลยครับขบวน ขบวนนะครับขบวนออกหน้ารถแห่นะครับ เอาไปน้ำเพื่อเสือครับ ต้นเงินครับ ในงานประเพณีดนตา
ครับมื้อนี้ก็เป็นการแห่ต้นเงินนะครับเนาะ
หรือว่าเขาสากเขมรพี่น้อง
เป็นการแห่ต้นเงินเข้าวัด
ที่สามเผ่าเล่า
งานโนนตาหรือว่างาน
ช่วยเขมรเล่านะพี่น้องอยู่น้ำกันก็เลยมีประเพณีอันนี้เกิดขึ้นมานะครับ
ข้าวสากเขมร ตามที่พ่อแม่เฮาเคยพาทำ ครับ เฮาก็เบิ่งบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศชมไปเรื่อยๆครับจังหวะม่วนๆมันๆ
โดยการขับเคลื่อนของท่านนายกประโยชน์ปี้ห้วยครับท่านรองบุญเกิดแสนตองนะครับและท่านรองเสถียรพัฒนาคะ ท่านรองเกิดอยู่ทั้งไหนหรอก
ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องผอ.ศรีช่องของคนอีสานบ้านเฮาครับไปหาคลิป
อันนี้ผ้ามวนมากเลยดื้อ
ให้ เอฟซีได้เบิ่งกันในตอนต่อไปเนาะครับเนาะ
ลงหักผัวเขา
ใครบอกว่าที่เต้น
ระวังผัวจะฟ้อง
เต้นรถแห่ มายางน้ำหลังรถแห่ถ้าได้ถือจ่องว่าได้เต้นดอกมันนี่ เรื่องบ่ได้คือจะของโครงการนะครับเนาะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากสาวฝรั่งน้อย
ครับมามื้อนี้ถ้า รูปแบบออกมาบ่ดีบ่งามทางผมช่องผอ.ศรีต้องขอกราบขอโทษขออภัย
ทั้งสิบสามหมู่บ้านครับพี่น้อง
เอฟซีทุกๆท่านและท่านผู้ชมทุกท่าน
พี่น้องพี่น้องจะเห็นว่ามายามบางคนว่าเขาเอาเสียเจ้าเทือเดียวคนว่า
ครับบรรยากาศมื้อนี้เข้าทางครับเข้าทางไผสิชอบเต้นชอบม่วนนะครับเนาะ
ในงานเทศกาลดอนตาพี่น้องเขาเรื่องงานเขมรเล่าภาษาเขมร
เข้ามาจักนี้เข้ามาเต้นเข้ามาม่วนนำกันนะครับเนาะเข้าทางเลยทีเดียวครับ
แต่ว่าคนเล่าคนเล่า
มวนจ้ะมวนมวน โอเค สวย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 จ้าสาวสวยสวย
ครับนี่ก็คือสาวสวยประจำหมู่บ้านของเฮาก็ได้มาร่วมกิจกรรมร่วมกับพวกเฮาหมดทุกท่านทุกคนในมื้อนี้ครับผม ครับเฮามาดูบรรยากาศสวยๆไปกับผมช่องผอ.ศรีเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเฮามาดูสองหนุ่มสองมุม เรามาดูสองหนุ่มสองมุมครับวาดลวดลายได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว ครับวันนี้ก็ มือกล้องของเราก็ได้เดินเคียงคู่มากับท่านผู้ใหญ่คำนี้แต่ต้องนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง มาเป็นกำลังใจให้ลูกบ้านของท่านเช่นกันนะครับ
สวยๆจ้าสาวสวยๆจ้า
มากับอีกหนึ่งจังหวะอันเร้าใจนะครับ มันๆกันเลยทีเดียวครับ
ทุกคนนะครับตัวรอดตัวเองนะครับวันนี้นะครับ
ครับณตอนนี้เราก็มาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับเนาะมาได้ถึงครึ่งทางแล้วอีกบ่โดนก็สิได้แห่เข้าวัดกันเนาะครับเนาะเอามาเบิ่งบรรยากาศมันม้วนไปพร้อมๆกับผมช่องผอ.ศรีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม ครับเรามาดูสุภาพสตรีท่านนี้นะครับ เต้นได้อย่างสวยงามครับ เต้นได้อย่างอ่อนช้อยสวยงามมากเลยทีเดียวครับดูจังหวะครับ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเลยนะครับ
เรานะครับ เราเล่นแบบนะครับ เข้าสิพ่อเปรียบกันพี่น้องเข้า นี่เล่นแบบใหญ่เข้าสองคนเลย กันพี่น้องมาน้องกันพี่น้องเข้าสนุกสนานน้องกันพี่น้องเข้า
ครับเรามาดูสองหนุ่มสองหนุ่มนะครับตัวตึงในงานนี้นะครับ เล่นได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ
คักคักคักพี่น้องเอ้ยคักแห้งสองคนนี่คักแห้ง ให้ข้าวสากจ้ะพี่น้องข้าวสากหมู่สองกับหมู่สิบสามจ้า ให้ข้าวสากจ้าให้ข้าวสาก
ครับสาวเสื้อเหลืองยกสองนิ้วบอกว่าสู้ๆครับงานบ่แล้วอีสันนี่สิบ่หนีเพิ่นว่าสู้ไปพร้อมๆกันครับ ครับเฮามาไปกับจังหวะม่วนๆอันที่เราใจเนาะครับเนาะ ความสุขของเฮาปลดปล่อยออกมาในมื้อนี้ให้เต็มที่ครับหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งครับผมปล่อยความสุขออกมาสุดๆไปเลยครับมื้อนี้
เดินอีกครับเดินอีกเดินอีก
โครงการประเพณีโดนตวนประจำปี
โอ้ยกับพระเจ้า
ติดป้ายอยู่ทางเข้าวัดจ้า ทางเข้าวัด
อยู่ทางไงดีนั่นล่ะยังว่าพระอยากได้เห็นบอกแก่ของ
ครับเฮาก็ได้มาถึงบริเวณวัดแล้วเนาะครับเนาะต่อจากนี้ไปเฮาสิเข้าสู่ศาลา
ผู้ใหญ่บ้านจ้าผู้ใหญ่คำดีแต่ต้องจ้า
ครับ
ซึ่ง
ต่อจากนี้ไปเฮาสิได้ถวายต้นเงินแด่พระภิกษุสงฆ์ก็ถือว่าจบสิ้นในงานมื้อนี้นะครับเนาะเอาไว้ปีหน้าเจอกันไหมครับ งานโดนตาหรือว่าข้าวสากเขมร
ชุมชนเรา
บ้านของเฮา
คงจะเป็นบ้านทุ่งสลอน
ครับมาถึงตอนนี้เฮาก็บ่อยากจากพี่จากน้อง แต่ว่าหากเวลานั้นมาไล่บ่อยากไกลพี่น้องเวลานั้นไล่มาแม่เนาะ เอาไว้คลิปหน้า พ้อกันกับผมช่องผอศรีใหม่นะแม่เด้อเดี๋ยวสิเอา
ทุกรูปนะครับญาติพี่น้อง
มาให้ดูให้ชมกันสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องผอศรีครับสุดท้ายผมช่องผอศรีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ